กะที่หน้าค่ะ
ต้องมีแอร์ด้วย
ฝ้าและกระ ทาแผลเสร็จก็ทาหน้าให้ทั่วใบหน้านะคะ ทาหน้าผาก ตีนกาก็จะได้ไม่มีค่ะ ตีนกาที่เราจะไม่มี ริเกตชอบทาปากด้วยค่ะ เพราะว่าปากแห้งทานยา
แล้วข้างบนมันมีกี่ห้องสองห้อง
ทาแห้งนะคะ
ข้างบนอ่ะ
ทาไปเลยค่ะ เนี่ยแล้วริเกตก็ทามือด้วย ข้อศอกที่มันด้านๆนะคะ
อืมขึ้น
มือด้านๆเหมือนทาโลชั่นเหมือนทา oil อย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นนี่ขึ้น
มันช่วยได้ แล้วก็หัวเข่าที่เป็นแผลเขียวๆเนี่ยค่ะ ที่รถล้มมอเตอร์ไซค์ล้มมันจะเขียวเห็นไหมคะ ถ่ายตรงที่เขียวๆเนี่ยค่ะริเกตก็จะนวด เดี๋ยวลองดูนะคะว่า ริเกตเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่เท่าไหร่ วันที่9ป่ะ วันนั้นที่อ่านวันที่9แล้วก็นวดทาค่ะ เพราะว่าของคุณแม่วันที่
อืม
7ใช่ไหม กลับมากรุงเทพวันที่8วันที่9อะค่ะ เนี่ยค่ะมันเขียว
อืม
อักเสบเกก็จะทานวด ทางนี้ด้วย
อืม
มันจะเขียวๆแล้วก็ทาแผล
อืม อืม
ที่โดนยุงกัด เนี่ยค่ะ
อืม
โดนยุงกัด ทาไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลือง
เอ้ย
เพราะว่าในเมื่อเราแกะแล้ว ทาที่มันเป็นแผลค่ะจะถ่ายตรงที่แผล เนี่ยค่ะ ถ่ายตรงที่แผล
อืม
ถ่ายให้ชัดๆที่แผล ก็คือค่ะ มันจะหายค่ะ มันจะแห้งเร็ว แล้วก็ที่เขียวๆค่ะ ก็ทาไปนวดไปเหมือนเรา เนี่ยเหมือนอันเนี้ยที่เกตอะ
อืมอืม
ไปกระแทกอะไรหน่อยมันก็เขียวแล้วค่ะ หรือว่าชนอะไรมันจะเขียว
อืม
เขียวเนี่ยเจ็บตรงเนี้ยมันจะเจ็บรู้สึกทานแล้วนวดไปรู้สึกจะเจ็บแล้วมัน
ฮะ
จะปวดอะค่ะ ไขข้อ
เปล่า
ปวดตรงนี้ปวดตรงนี้ ก็ทาไว้
นอนเล่นอยู่เนี่ย
เวลาที่เอาเข่ามันจะด้านใช่ไหมคะ ทาบ่อยๆค่ะ ความด้านของหัวเข่าที่เป็นรอยด้านมันจะหายไปเมื่อก่อนลิเกตอะ
อืม
ด้านที่หัวศอกข้อศอกเนี่ยค่ะ
อืม
หายหมดแล้วค่ะ เมื่อก่อนฝ้ากระที่กระที่หน้าเนี่ยค่ะ
อืม
ตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเม็ดกระตรงเนี้ย
อืม
เพราะว่าลิเกตเป็นเชื้อจีนใช่ไหมคะสองข้างเลยทั้งฝ้าทั้งกระจะเป็นแบบหนาๆปื้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ลิเกตทาซีบัคเอ็กเซนนะคะ ตีนกาก็ไม่มี ตรงหน้าผากตรงนี้ที่ย่นก็ไม่มีค่ะ แล้วก็ปากก็จะไม่แห้งเหมือนกับเมื่อก่อนเกตทานยาเยอะใช่ไหมคะ ปากก็ไม่แห้ง ฝ้ากระก็หายไปเอง เพราะว่าลิเกตใช้ตลอด ใช้ต่อเนื่องแล้วก็ทาตลอดค่ะ พอมันไม่หมดยังอยู่ข้างในใช่ไหมลิเกตก็ไปกิน ก็คือเอาไปอมใต้ลิ้น อมไปเลยค่ะ แล้วก็มันไม่พอก็เพิ่มอีกเม็ดหนึ่งก็คือ เช้ามาลิเกตจะทำแบบนี้ทุกวันค่ะ เพราะว่าเช้ามาลิเกตไม่ได้แปรงฟันหรือว่าอะไรเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ ที่อาแกะจากห่อแผงนั้นไปไหนแล้ว หนูเห็นไหมลูก อีกแผงนึงมันมี3แผงอะ
มีป่ะ
ไหนแม่
อะไร
แม่เห็นปะ แบบนี้อีกแผงนึงหนูวางไว้ไหน
นี่
มันหล่นเมื่อกี้หนูทาอยู่ไงแล้วหนูแกะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ก็คือเนี่ยค่ะ อันนี้สามารถตรวจสุขภาพให้เราได้ด้วยนะคะถ้าออกเลี่ยนมันเฟื่อนแบบว่าเป็นมันๆนะคะตับอ่อนไม่ดีลิเกตจะปวดเห็นไหมคะทานยาเยอะตรงนี้ค่ะถ้าปวดออกมาแบบนี้ตับอ่อนไม่ดีค่ะเพราะลิเกตเป็นคนที่ กรรมพันธุ์นะคะคุณแม่เป็นเบาหวานแล้วก็ตับอ่อนไม่ดีแต่ลิเกตตรวจเบาหวานแล้วลิเกตไม่เป็นเบาหวานค่ะตับอ่อนของลิเกตอะ ปกติแต่ว่าทานยาเยอะมันก็เลยไม่ดีแล้วก็ทานไปอีกเม็ดนะคะอมใต้ลิ้นเลยค่ะเพราะว่า มันจะรักษาแผลในปากเวลาที่ลิเกตแปรงฟันร้อนในหรือว่าคอเนี่ยค่ะไอเยอะตอนแรกอะลิเกตก็อมไว้ให้มันรักษาที่คอก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ค่ะการที่อมใต้ลิ้นอ่ะมันทำงานทันทีค่ะ 5-10 นาทีทำไมคนไข้ผ่าตัดหัวใจบายพาสหัวใจถึงต้องอมใต้ลิ้นเพราะเวลามันทำงานมันวิ่งไปสมองเลยค่ะการทำงานของสมองที่ลิเกตเคยเป็นปลายประสาทอักเสบก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหมคะปลายประสาทอักเสบ ลิเกตความจำกลับคืนมาเนี่ยค่ะเลยอยากให้ทุกคนน่ะทานแล้วก็เทสว่าถ้าออกรสเผ็ดร้อนมันจะทำให้เราป่วยเป็นมะเร็ง รสหวานก็คือสุขภาพดีลิเกตเลยอยากจะให้ทุกคนน่ะรักตัวเองและ test กับตัวเองค่ะว่ามันจะออกรสอะไรอมใต้ลิ้นไว้ค่ะมันก็จะทำงานของมันเองแล้วก็ทุกตัวที่อยู่ในกล่องเนี้ยค่ะไม่ต้องไปสรรหาอะไรเยอะแล้ววิตามินซีครบทุกอย่างครบก็คือมีทุกอย่างในกล่องเดียวค่ะถึงได้บอกว่ามันครอบจักรวาลจริงๆค่ะแล้วก็มีอย.สคบ.ทุกอย่างแล้วก็สมุนไพรในนี้นะคะออร์แกนิกนาโนไม่พอนะคะ ทุกอย่างค่ะสาหร่ายแดงก็แพงแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวพระเอกเลยคือซีบัคทอนค่ะนำเข้าจากประเทศจีนเจ้าของบริษัทคืออาจารย์หน่วยค่ะนำเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศไทยช่วยเหลือคนไทยที่ป่วยนะคะที่ทานยาเคมีเยอะทานยาเคมีเยอะมีผลต่อไตกับตับนะคะ คุณจะต้องมานั่งฟอกไตแล้วก็ล้างไตแล้วก็ตับฟอกตับ การฟอกไตนะคะถ้าคุณไม่มีเงินหรือเบิกอะไรไม่ได้หรือใช้สิทธิ์อะไรไม่ได้รอวันตายอย่างเดียวค่ะทุกวันนี้มีคนที่ป่วยเป็นโรคไตเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะลิเกตคนหนึ่งค่ะไม่ได้สนับสนุนให้การทานยาเคมีเยอะก็คืออย่างเช่นทานยาพารานะคะการทานยาพาราก็อย่าทานติดต่อกันเกิน5หรือ3วันจริงๆแล้วถ้าไม่เป็นอะไรก็ไม่จำเป็นต้องทานเลยค่ะถ้าปวดมากๆค่ะลิเกตเคยค่ะปวดมากๆก็ใช้ซีบัคเอ็กเซนนะคะอมใต้ลิ้นไปเลยค่ะ1เม็ดการปวดของไมเกรนหรือคนที่ปวดหัวมากๆค่ะเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานไปเลยค่ะแต่ไม่แนะนำให้คนที่ทานกัญชาหรือสูบกัญชาควบคู่ไปอย่าไปทานก่อนนอนนะคะมันจะยิ่งดีมันทำให้คุณไม่นอนให้ทานตอนเช้าอย่าทานก่อนนอนเพราะจะไม่หลับค่ะเพราะลิเกตเคยแล้วมีเคสที่อยู่เพื่อนบ้านนะคะเขาสูบกัญชาแล้วเขาอยากรักษาสุขภาพแต่เขาเอาไปทานก่อนนอนนะคะเขาดีดเขาไม่นอนแล้วก็เลยมา มาศึกษาค่ะว่าการทานซีบัคเอ็กเซนอะร่างกายของทุกคนไม่เหมือนกันโรคแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกัน ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มแล้วฟังค่ะว่าทุกคนเป็นอะไร แล้วก็การเริ่มทานครั้งแรกก็อยากให้ test ทานครั้งแรกคือ1เม็ดก่อน เช้ากับ1เม็ดเย็นใช่ไหมคะแต่ถ้าคนป่วยเป็นมะเร็งระยะที่แบบเยอะๆแล้วอะค่ะให้ทาน5เม็ดนะคะ5เม็ดเช้า5เม็ดเย็น อันนี้ค่ะ ทุกคนต้องเข้ามาศึกษาและเรียนรู้นะคะและก็เป็นหมอให้ตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะซีบัคเอ็กเซนค่ะ แล้ววันนี้ลิเกตจะมากินกาแฟให้ดูค่ะว่ายังหอมเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ซีต้าซีต้า ซีต้าของบริษัทนะคะ อันนี้1กล่อง1ห่อเนี่ยไม่ใช่ราคาสมาชิกก็คือ 490 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกรวมค่าส่งนะคะ บริษัทส่งให้ค่ะ 350 ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกแหละเท่ากับเราได้ 100 บาท เนี่ยค่ะ ราคาข้างคนที่ กินเจก็ทานได้นะคะ แล้วก็มีตาฮาลาลด้วยนะคะ คือทุกอย่างผ่านอย.สคบทุกอย่างนะคะ แล้วก็โปร่งใส คือทุกอย่างของบริษัทค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ มีทั้งเครื่องสำอาง มีเซรั่ม แล้วก็มีสบู่ค่ะ คือมีหลายอย่างลิเกตก็จะมารีวิวให้เป็นคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะลิเกตประเทศไทยนะคะ รักซีบัคเอ็กเซนรักเซต้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย